สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายทองเงินนะครับผม นี่ก็พา FC ครับมาดู การตกมันของพลายดุมเซนะครับผม ก็ยัง ตกมันหนักเหมือนเดิมนะครับ เปียกหมดเลยครับบริเวณที่อยู่นะครับ โอ้จะขุดหลุมเต็มเลยครับ ตกมันแรงครับผม เก็บครับโอ้โหครับ ถึงปากเลยครับ เทจูก็ ออกเยอะนะครับเปียกดินหมดเลยครับผม ก็มีรอยแทงดินครับ3ที่ครับตรงนี้แล้วก็ ตรงนู้นนะครับผมนู่น แล้วก็ ไปแทงใหม่ครับนู่น อยู่ทางนู้นนะครับ มันลอย เต็มเลยครับ ว่า เขาปวดหัวนะครับเขาก็ จะทำทุกวิถีทางครับเพื่อให้น้ำมันไหลออกมานะครับผม ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับช้างตกมันครับผม วันนี้จะเป็นรอยใหม่นะครับนี่ รอยใหม่ครับ แทงดิน เป็นหลุมเป็นบ่อเยอะเลยครับ3ที่นะครับผม เพราะว่าการตกมันก็ยังหนักอยู่นะครับ ที่บริเวณเขาอยู่นี่ เปียกแฉะไปหมดเลยนะครับผม ก็ท่านแพหมอก็ เอาดินทรายครับผมมาไว้ ยุนใส่ครับ ตรงที่เขาแฉะนะครับผม เพราะว่า ยืนนานๆก็ กลัวจะ ติดเชื้อโรคติดไหลครับเพราะว่า ช้างตกมันก็ จะตกมันนานนะครับผมไม่ใช่แค่ วันสองวันนะครับผมก็ตกเป็นเดือน2เดือน3เดือนก็มีนะครับบางเชือกก็ 7-8 เดือนก็มีนะครับผม แต่เชือกนี้ตกมันไม่เหมือนกันนะครับผม โอ้ สงสัยหิวแล้วครับผมอ้อนเขากินแล้วครับ โอ้อยากทักทาย FC ครับผม เวลาเขาอารมณ์ดีนะครับผม ช้างตกมันนี่อารมณ์จะเปรปรวนนะครับ แต่พอพลายหนุ่มสีนี่ เวลาเก็บอึเก็บอะไรนะครับชอบหวงครับหวง อึเจ้าของนะครับผม ไม่อยากให้เก็บนะครับผม ก็ จะมีวิธีการ เก็บอึของพ่อพลายหนุ่มสีครับ ที่เห็นกันในคลิปนะครับผมก็จะมี คนป้อนอาหารนะครับล่อครับไปอีกทางแล้วก็จะ เก็บอึอีกทางหนึ่งนะครับผมทางนั้นก็จะเก็บอึไม่ได้นะครับ ก็จะทำ ทุกวิถีทางครับเพื่อจะเก็บอึของเขาออกมานะครับ ทำเก็บก็อึก็จะเยอะครับผม แล้วก็อาจจะเป็นเชื้อโรคเชื้ออะไรได้นะครับ ก็เลยต้องช่วยกันนะครับผมทีมงานหนุ่มสีของเรา เวลาเก็บอึเก็บอะไรก็จะมาช่วยกันเก็บนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ FC ได้ชมเวลาเขาปวดหัวครับเขาจะแทงดินนะครับผม จะเดินตามเรานะครับผมเพราะว่า อายุได้กิน กับผมครับก็จะโยนอาหารให้เขากินทุกวันนะครับผม ตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นนะครับผม จะเดินตามผมครับ หมุนตามนะครับ สายตาเขาชำเลืองมองเรานะครับผม มันจะระเวงครับช้างตกมันนะครับผม นี่นะครับเวลาเขาปวดหัวครับนี่ครับเขาก็จะแทงดินครับดูครับ FC ครับ นี่ครับ ปวดหัวน่าดูนะครับผม นี่ก็เป็นอาการของเขาเวลาเขาตกมันไม่ออกเขาก็จะ ดันดินนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลออกมานะครับ ก็จะ ทำเฉพาะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับผมไม่ได้ แทงดินตลอดเวลานะครับก็ เวลาที่เขาปวดนะครับ ช่วงตอนเช้ากับช่วงตอนเย็นนะครับผม เวลาเขาหิวกินอาหารนี่เขาก็จะอ้อนกินเหมือนปกตินะครับผม ก็จะมีระแวงมั่งนะครับเวลาช่วงเก็บอึเก็บอะไรนะครับผม เขาก็ยังรู้จัก ดีครับเวลาโบกเขาก็ รู้จักอยู่ครับ ดีครับหน่อยสีครับเร็ว ครับหน่อย เสียงแล้วเสียง ครับเร็ว นั่นเห็นไหมครับ FC ครับเขาก็ ยังฟังรู้เรื่องดีอยู่ครับผม แต่เขาจะระแวงช่วงเวลาเก็บอึแค่นั้นครับผม เดี๋ยวเราจะไปโยนอาหารให้เขากินนะครับผม กินหญ้าแล้วนมสีแล้ว เราจะหาให้กินนะ โอ้เห็นไหมนะขอแล้วครับอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้แม่บ้านถือกล้องครับจะโยนอาหารให้พ่อพลายกินนะครับผม เสียมา แล้ว ใจเย็นใจเย็น ของเราทั้งนั้นก็ ปีละครั้งแล้วครับ ไปของเราครับ ทางนี้ได้กินทางนู้นไม่ได้กินปีละครั้งครับเก่งเก่งเก่งกองนะครับหนุนโอนเหมือนกันครับ นี่นะครับได้ไหม โอนเห็นไหมครับ ถ้าเราโยนให้ หนุ่มสีนี้ต้องโยนให้ผู้ใหญ่ด้วยนะครับผม แล้วเราโยนให้ ผู้ใหญ่ก็ต้องโยนให้ หนุ่มสีด้วยนะครับเพราะว่า จะโอนกันครับผมก็จะ น้อยหน้ากันนะครับผมก็ต้องโยนให้ทั้งสองเชือกนะครับผม ท่านผู้ใหญ่หมอก็ไม่ได้นอนเฝ้าครับผม ก็ให้ผมเป็นคน โยนอาหารให้กินนะครับผม ก็จะมีน้องฟูจินะครับนอนเฝ้าอยู่นี่ครับน้องฟูจิครับผม นี่นะครับที่เขาเรียกว่าช้างตกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม บางเชือกนี้ก็จะไม่แทงดินแทงอะไรนะครับผม บางเชือกก็จะสายหัวครับ สายหัวครับเหมือนเพลงของเราก็จะสายหัว แล้วก็ จะไปเอางาเสียบที่ ต้นไม้ครับที่เคยเห็นอยู่ในคลิปนะครับผม แต่ละเชือกจะตกมันเหมือนกันบางเชือกก็จะ แทงดินนะครับผมอย่าง พายสีนี่เวลาปวดหัวนะก็จะแทงดิน แต่ของเรานี่ปวดหัวก็จะสายหัวแล้วก็ จะเอางาครับแทงที่ ต้นไม้เพื่อจะงัดให้น้ำมันไหลออกครับก็จะตกมันแต่ละเชือกจะตกมันเหมือนกันนะครับผม ก็เป็น ความรู้ครับเกี่ยวกับช้างตกมันว่าช้างตกมันแบบไหนนะครับ บางเชือกก็ ตกมันก็เก็บปื้อได้บางเชือกก็เก็บปื้อไม่ได้นะครับผม ความแตกต่างของช้างตกมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับช้างตกมันนะครับผม ให้ความรู้นะครับผม เกี่ยวกับช้างตกมันนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านได้รับชมกันมาพอสมควรนะครับผม ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นเข้ามาให้กำลังใจ ช่องพลายทองเงินของเรานะครับผมก็ ขออวยพรให้ FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยครับทุกท่านทุกคนเป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายทองเงินของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ